ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรานะครับก็กำลังมา
เซตระบบ
เซตระบบให้นะครับ เป็นการตอกย้ำจากท่านประธานอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เราให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับมาดูแลนะฮะ
พูดจริงทำจริงนะมีของจริง
<laughs> ใช่ ครับผม
คืออาทิตย์ที่แล้วเองได้ของ
นี่ CEO ของเราของบริษัท Hero Innovation นะครับมา ควบคุมนะครับกำกับดูแลด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ ตู้ที่ออกแบบมาให้ใช้ กับระบบแอปพลิเคชัน iTS Platform เลยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยสามารถใช้การหยอดเหรียญ ได้ตั้งแต่เหรียญบาท เหรียญ2 เหรียญ5 เหรียญ10 นะครับ แล้วก็ธนบัตรนะครับ 20 50 แล้วก็ 100 รวมไปถึงการรองรับนะฮะ การจ่าย ชำระนะครับผ่าน QR Code นะซึ่งตอนนี้เชื่อมต่อกับระบบธนาคาร ทุกธนาคารอยู่นะครับผม นะฮะ ตรงหน้าตู้เนี่ยก็จะมีคำแนะนำในการใช้บริการนะครับ นะตู้น้ำมันหยอดเหรียญนะครับอย่างชัดเจนเนาะนะครับ ใช้งานง่าย นะครับใช้งานง่ายมีข้อควรระวังนะครับซึ่งก่อนการเติม การใช้งานนะครับเราก็ควรที่จะอ่านก่อนทุกครั้งนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อการจ่ายนะครับผ่าน ช่องทางของ T2R Shop and Pay นะครับอยู่ในระหว่างการดำเนินงานอยู่นะครับ อยู่ในระหว่างการเชื่อมต่ออยู่นะครับ โอเคน่าจะเสร็จภายในเร็ววันนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งนิมิตหมายอันดีนะครับ นะใหม่ของ บริษัท Top Up Tourist นะครับด้วยความร่วมมือกับบริษัท Hero Innovation นะที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกทุกคน สามารถใช้ชีวิตนะครับ นะเรียกว่าเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันให้กลายเป็นกิจการ สามารถสร้างรายได้ Passive Income นะครับของแท้เลยนะ ตู้น้ำมันหยอดเหรียญนี้นะครับก็จะกำกับดูแล นะฮะโดยบริษัทเจ้าของตู้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะที่จะมาดูแลทุกขั้นตอนตั้งแต่การติดตั้ง การ maintenance นะฮะรวมไปถึง จะเข้ามาดูแลในเรื่องของการ เติมน้ำมันนะครับแล้วก็เก็บ จำนวนเงินนะครับค่าใช้จ่ายหรือรายได้ที่เกิดขึ้นแทนนะครับเราไปเลยนะครับ นะเพื่อทำให้สามารถตู้น้ำมันเองเนี่ยนะครับ สามารถสร้างรายได้ให้กับเราอย่างต่อเนื่องและไม่ขาดช่วงนั่นเอง เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ของเราหย่อนแบงค์50ไปนะฮะ
Reset ยังไงฮะ